นี่ใครรู้ป่ะ คนนี้ใคร
ทีมี่เหรอ
ฮะ
ทีมี่
ทีมี่เทนี่เหรอ
เพราะบาง ครั้งผมก็ ถ่ายบรรยากาศรอบงานวนไปครับเพราะว่าวันนี้ยังมีอีก2ที่ที่มี งานก็คือที่ Mr. Fox งานเป็นงานเปิดตัวซิงเกิลชิ้นใหม่ของ Umeshu แล้วก็วง แล้วก็ BNK48 เนี่ยก็มีงานจับมือที่ Unimall อันนี้ถือว่าเป็น นี่ที่ผมมาเนี่ยก็คืองานส่งท้าย ของงานไอจังและเบ๊บเนี่ยในฐานะ The Glass Girls ซึ่งถือเป็น อีกครั้งหนึ่งในประวัติการเป็นไอดอลเลยล่ะ โดยแต่ละ คนเนี่ยต่างก็ ประจำอยู่ที่วงของตัวเอง ไม่มีการ แหวกแนว ไปทางวงอื่นๆนอกเหนือจากที่กำหนดไว้ เนี่ยไล่ดูบรรยากาศ รอบๆงาน อย่างไรก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้า เห็นว่ามีประโยชน์ และอย่าลืมนะครับ Subscribe เพื่อรอลุ้นว่าคลิปผมจะทำเผยแพร่คลิปอะไรออกมานะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ